อ่ะ
ค่ะ
จับโกหกกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าหนังสือ อาร์ พี เอ็ม นะคะนิตยสาร
ค่ะ
อาร์ พี เอ็ม เขานำมาลงไว้เอ๊ะทำไมชื่อไม่คุ้นเนาะ
โอ้โห คุ้นๆนะ
อาร์พีเอ็ม
ใช่ไหมคะ
ทำไมทำไมชื่อนี้อะคะ
อ่าอาร์พี เอ็ม
ชื่อของพี่เป๊ก
ชื่อเลย
อ๋ออ่
ใช่เลยใช้
นี่เลย
า
ชื่อนี้เลยเขาเปิดตัวนิตยสารไปแล้ว
อ
ค่ะ
ของพี่เป๊กธัญญานะคะ
๋อถึงว่า
ค่ะ
ซอยทองหล่อสิบสามนะคะ
ใช
ค่ะ
่
สำหรับนะคะคนที่อยู่ในวงการจะคุ้นชื่อนี้ดี
ค่ะ
แต่สาวๆทั้งหลายส่วนใหญ่อาจจะไม่คุ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นนิตยสารสำหรับผู้ชายนั่นเองนะคะ
อื ม
นี่เลยอ่านที่เขาพาดหัวเอาไว้เลยนะคะโกหกยังไงไม่ให้แฟนจับได้อืมค่ะ
เดี๋ยวนะคุณนีน่าอันนี้คือเขาให้ผู้ชายอ่านใช่ไหม
ใช่ให้ผู้ชายอ่าน
แต่เราเอาสิ่งที่ผู้ชายอ่านมาบอกผู้หญิงด้วยกันถูก
ใช่ เพราะว่าเราอยากจะรู้นั่นเองว่าผู้ชายเขาคิดยังไงแล้วเขาเตือนกันยังไง
เออ ดี
อืม
ฟังแล้วเนี่ยนะคะ
มาก
พวกเราเนี่ยจะขนลุกเกลียวเลยทีเดียว
เหรอ
โอ้จริงเหรอ
อ่า นี่เออ
โหพี่นีน่าคะ
อ่ะ
<laughs>
พี่นี
เตรียม
ขนลุกก่อนเลย
น่า
เตรียมขนก่อนเลยอะ
โหพี่ที่คำที่พี่พูดเมื่อกี้นะคะมันมันดูหนักเท่ากับหัวข้อเลยอะ
ไง อ่า
<laughs> ขนลุกเกลียว
อ้าวเขาก็เตือนกันอย่างนี้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่อันตะกี้พาดหัวใช่ไหมโกหกยังไงไม่ให้แฟนจับได้ทีนี้คำนำคำเกริ่นไหมคะ
เออ เออ ค่ะ
เราไม่ได้แนะนำให้ผิดศีลข้อสี่
นี่
หมายถึงว่าไม่ได้แนะนำให้หนุ่มๆผิดศีลข้อสี่
อืม
เราไม่ได้บอกให้คุณมุสา
อืม
แต่บางครั้งผู้ชายอย่างพวกเราก็จำเป็นต้องโกหกเพื่อความอยู่รอดแน
นี่
อ่า
แน่ออ่กตัวเอียด
เพื่อความอยู่รอดของตัวเองอะ
อ่า
ออกตัวเอียดก่อน
สิ
ออกตัว
จะพูดเลย
นี่
เอียดเลยค่ะ
ดิฉันไม่ได้นึกถึงการผิดศีลแต่พอคุณพูดมาดิฉันคิดแล้วแหละ
ใช่ไหมคะ
เออ
เนี่ยเขาเตือนกันอย่างนี้เลยคิดดูนะคะเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าหัวข้อที่พาดเอาไว้แล้วก็คำนำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เขียนนะคะเขายกตัวอย่างสามตัวอย่าง
อืม
เออ
อ่ากรณีศึกษาสามกรณีสำหรับผู้ชายที่ได้ทำพลาดไปแล้วอืม
อืมไหนดูดิ
อ่าเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ออกไปรับประทานมื้อเย็นกับกิ๊กสาวตาโต อืมภรรยาสวยด้วยเขาบอกอย่างนี้นะคะภรรยาสวยด้วยแต่กิ๊กสวยกว่าอ้าวพูดมาแบบนี้
เอา
น่ากลัว
อ่าแล้วก็ทำฟอร์มเป็นเปิดปิดมือถือ
ใครอ่ะ เออ
อ่าทำฟอร์มเป็นปิดมือถือนะผู้ชายคนนี้เพื่อที่วางแผนไว้ในใจนะคะจะโกหกภรรยาว่าติดประชุมอยู่
ค่ะ
อ๋
อืม
อ่า
อ
แต่
อืม
มันมีแต่ว่าภรรยาเกิดสงสัยขึ้นมา
อืม
ค่ะ
อ่าผู้หญิงเนี่ยนะคะจะมีความรู้สึกพิเศษมีเซนส์ที่เขาเรียกว่ามีเซนส์นั่นเองนะคะโทรไป
มีเซนส์ เออ
หาเพื่อนสนิท
เออ
ของแฟน
เออ
ปรากฏว่าแฟนเพื่อนคนนี้เป็นคนซื่อเพื่อนบอกว่าอยู่ไหนบอกตามหมดเลยค่ะ
เออ เออ
อ่าพี่คะรู้ไหมคะว่าสามีหนูเนี่ยอยู่ไหนคะอ๋อรู้เขาบอกพี่ว่ามันจะไปอยู่ร้านนั้นอะ
เออ
โอ้โห
ตามไปนะคะโอ้โห อกของผู้ชายก็ถูกเปิดออกมาโดยภรรยาวันนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แย่เลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งกรณีศึกษาที่ผู้ชายเนี่ยพลาดไปแล้ว
แล้ว
ค่ะ
อืม
คิดได้ถึงคำหนึ่งว่า
ค่ะ
คบเพื่อนผิดคิดจะตัวตายคำนี้มาเยือนทันที
อ่า ใช่ไหมคะ
ทำไมเพื่อนบอกงี้ล่ะ
นี่เลยเพื่อนไม่รู้ไง
อืม
โอ้
อ่าเพื่อนไม่รู้ว่าว่า พื่อนผู้ชายเขาเนี่ยไม่รู้ว่าสามีของของคุณเนี่ย
โกหกอยู่
อ่าใช่ไหมคะกำลังต้องการปิดบังภรรยา
อืม
ต้อง
ซึ่งอ่ะ
ต้องควรควรจะให้มีนะคุณไก่ ถ้ามีแฟนแล้วคุณคนต้องมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์อ่
ใช่
ต้อง
า
ใช่ใช่ใช่
ต้องมีเพื่อนอย่างนี้
เราต้องเลือกไว้เลยเนาะ
เพราะส่วน
เรารักมากเลย
เพราะส่วนใหญ่นะยังไงผู้ชายก็ต้องเข้าข้างกันเอง
ใช
ใช่
ช่วยโกหกกันสุดฤทธิ์สุดเดช
่ ค่ะต้องหา
ค่ะ
ใช่ไหม
คนที่ซื่อที่สุดนะ
เออ
ใช่อันเนี้ยพวกเราจะรักมากผู้หญิงจะรักมากเป็นพิเศษ
เลี้ยงดูไว้
โอ้โห
ส่วนตัวเลย
ปูเสืออย่าง
เป็นเพื่อนสุด
เออ
ดี
ที่รักเลยนะคะอันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่หนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยวดูคำสอนต่อไปในช่วงท้ายนะคะกรณีศึกษาที่สองนะคะอุทาหรณ์ที่สองก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเนี่ยค่ะอยากจะไปเที่ยวกลางคืน
ค่ะ ได้
ค่ะ
อืมแต่
แต่
ไม่กล้าบอกแฟนตรงๆ
อืม
อ๋อ
ก็เลยโทรไปบอกแฟนที่รักจ๊ะวันนี้ผมเป็นไข้หนักเหลือเกิน
อ่า
หนักมากจริงๆ
อืม
ผมเนี่ยทำอะไรไม่ไหวแล้ว
อืม
ขอนอนเร็วๆนะ
แน
ตอน่นี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วผมขออนุญาตนอนก่อน
แน
อ๋อพอ
อ่
่
หลับปุ๊บจะได้ปิดมือถือไปเลยไม่ต้องติดต่อกัน
า ผม ใช่ผมก็เลยโทรมาลาคุณด้วยความรักนะ
โทรมาลาเ
เออ
อ่า
หมือนลางานเลยนะคะ
ฉันว่าเหมือนลาตาย
ลาตาย
ลาตายก็อาจจะใช่ก็ได้นะคะก็ขอลานะคะจะได้นอนเร็วๆอ่าเพื่อที่
ค่ะ
อ๋อ
แฟนเนี่ยจะได้ไม่โทรมากวนอีกอ่าเพราะว่าจะได้รู้แล้วว่าตอนนี้หลับไปแล้วนึกว่า
ใช่
อ่า
เราหลับไปแล้วใช่ไหมคะปรากฏว่าดันไปบอกเขาว่าป่วย
เออ
แฟนเนี่ย
เป็นห่วง
ก็เป็นห่วงแต่ตอนแรกเนี่ยนะไม่ได้คิดเอะใจอะไรเลยเพราะว่าโกหกตามมาตามสายเนี่ยเสียงมันเหมือนมากแนบเนียนจริงๆ
โอ
ก็เลย้ซื้อยามาซื้อยา
ย
อ๋อด้วยความ
มาให้ที่คอนโดของคุณผู้ชายเนี่ยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงอย่างแรง
ด้วยความเป็นห่วงแล้วไม่ได้สงสัยเลยนะคะปรากฏว่าเอาถุงยาเนี่ยค่ะแขวนไว้ที่หน้าประตูแขวนไว้ที่ตรงแบบว่าลูกบิดประตูอ่ะ
ค่ะ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เอ๊ะ ทำไมไอเย็นไม่มีลอดมาใต้ใต้จากใต้ประตู
อืม
บอกเราทุกวันว่าแบบเปิดแอร์นอนนี่นา
โอ้ดูกันขนาดนั้นอืม
เออ
อ่าเป็นแฟนกันเขาก็ต้องรู้ที่ใส่เล็กๆน้อยๆอย่างนี้
เห็นไหม ผู้หญิงมีเซนส์ไหมล่ะ
ก็ป่วยไง
อ่า
ป่วยป่วยไม่เปิดแอร์
โอ้โห
แต่ก็เอ๊ะใช่ไหมคะเขาก็เลยสงสัยเหมือนพี่พูดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นไข้เลยปิดแอร์นอน
อ่า อ่า
เอ๊ะแต่ธรรมดาเนี่ยเขาเขานอนเนี่ยเขาจะเปิดไฟทิ้งไว้บ้าง
เอางี้หลายเอ๊ะแล้วไข
อ่า
อ่า
กุญแจเข้าไปดูดูเลยดีกว่า
เออเออนี่ใจใจ
เออ
ใช่
ทำไมมันมืดสนิทอย่างนี้
เออเออเออ
เออเออ
กุญแจก็ไม่มีไม่งั้นไข
อ่า
อ้าว
ไปแล้วอย่างแน่นอน
ก็อ๋อ
อ่า
ทดสอบเลยค่ะโทรเข้าไปในคอนโด
ค่ะก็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 อ๋อ
นั่นแหละกำลังจะบอก
เออ
โทรเลยไม่เคาะด้วย
เลย
อืมอืม
คือคือสายไอ้บ้านใช่ไหมสายในบ้านใช่ไหม
ใช่โทรเข้าไปเหมือน
ใช่
เออ
เหมือนโทรเข้าบ้านไง
ไม่มีเสียงดัง
ค่ะ
โทรมือถือด้วย
อ่าอ่า
เออ
ไม่มีเสียงดัง
อ่า
ไม่มีเสียงดังคืออะไรพี่นะ
เออ
ไม่มีเสียงดังลอดออกมาจากประตูไง
อ่า
ไม่รู้จักเหรอคอนโดอ่ะ
ถ้าใช่ไงโทรเข้าคอนโดแล้วมันไม่มีเสียงดังอ่ะ
อ้าวก็นั่นแหละสิ
เออทำไมอ่ะ
ก็แสดงว่าไม่อยู่ไง
อ่ะก็ ยังไม่อยู่ไงโทรศัพท์มือถือมันก็ต้องติดตัวไปด้วยใช่ไหมคะ
เออ โอ้โห
คราว
อะไรจะ
อ๋อ
นี้ล่ะค่ะไม่ไปไหนเลยนั่งรอหน้าประตู
ขนาดนั้น ค่ะ อ้าว
ก็ตีสามตีสี่ก็ตามแต่เนี่ยค่ะกลับมาก็เจอเลยโอ้โห
ดูซิจะกลับมา เออเออ
ผู้ชายเนี่ยนะคะคุณผู้ชายเนี่ยกลัวยิ่งกว่าเจอผีอีกอ่าอันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นสองกรณีศึกษา
เออ ตายแล้ว
เฮ้ยดิผู้ชายไม่บอกอ่ะอ๋อไป
อ่า
admit โรงพยาบาลมา
เดิน
กลับ
ลาก
มาโทร
มาตอนตี
สังขารมา
มากโอ
สี่เนี่ยนะ
เออเออ้ แต่กินเหล้าบุหรี่หึงเลยนะ
แต่งตัวหล่อมาเลย
อุ้ย แหมเดี๋ยวนี้หมอพยาบาลสูบบุหรี่กันใหญ่เลยวะไม่โทษหมอพยาบาลอีกดูผู้ชาย
ใช่
ถ้า
เจอ
ไหมคะ
เธอเกิดเป็นผู้ชายน่ากลัวมากกะละแม
เออ
โอ้ยเจอมาเยอะไงเจอ
ไปได้หมดเลย
ใช่ไหม
มาหลายสิ่งนี้โอ้โห
นี่แหละ เอา
เก็บเล็กผสมน้อย
ฟังฟังไปสองกรณีศึกษาอันนี้เป็นสองเรื่องที่ผู้ชายเนี่ยอ่านแล้วฟังแล้วนี่จะน่ากลัวเขากลัวมากๆนะคะถูกผู้หญิงถูกแฟนจับได้ทีนี้เขาก็เลยเอ่อเขาเรียกว่าวิธีพลิกเกมโต้กลับผู้ชายเขาสอนอย่างนี้เลยนะเขียนว่าวิธีพลิกเกมโต้กลับวิธีโกหกนั่นเองอะแหละสอนกันนะคะอย่าให้แฟนตัวจริงของคุณรู้เบอร์
ค่ะ อืม ตายละ ค่ะ อืม
เพื่อนสนิทเด็ดขาด
โอ
อืม
้
ยาก
ยากถูกต้องพูดได้คำเดียว
และ และถ้าพลาดให้เขารู้แล้วถ้าพลาดรู้แล้วเนี่ยนะถ้าให้เราเนี่ยรู้เบอร์เพื่อนสนิทของเขาแล้วเนี่ยนะโทรไปสั่งเพื่อนสนิทเด็ดขาดเลยว่าถ้าแฟนโทรมาไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามให้พูดเอาไว้สองพยางค์ไม่รู้ไม่รู้และไม่รู้เพราะ ภาษาสากลไม่รู้ถือว่าไม่ผิด ให้ท่องเอาไว้ไม่เพื่อนตอบอะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้ข้อหนึ่งไม่รู้ถูกหรือเปล่านะคะต้องถามคุณผู้ชายนะคะ
อ๋อ เออเออ จริงเหรอ คนไหนตอบไม่รู้นี่คบไม่ได้นะเนี่ย
อ่าใช่ไหมอันนี้เรารู้แล้วนะคะ
อย่าเข้าบ้านเลยนะอืม
พี่คะ
ลำดับ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเข้าบ้านพี่ได้ บางทีมันบอกว่ารู้พี่ยังไม่ให้เข้าเลยจริง รู้จริงก็เปล่าอ่าไอ้ห่าเอง
เออใช่ไหมคะ
เออ
นี่แหละ
ขอโทษนะไม่ใช่ไม่เข้าบ้านอย่างเดียวไม่ขับรถผ่านเลย
กลัวนะ
ขับรถผ่านจะไม่ผ่าน
กลัวโดนยิงอย่างนี้เลยนะ
ถึงว่า นี่หนูก็สงสัยมานานทำไมหมู่บ้านเราเงียบเงียบ
เออค่ะ
พี่พี่
ไม่เข้าหมู่บ้านเลย
ไม่มีใครขับ
ไม่มี
นะ
รถผ่านนั่นเอง
ใคร
สั่งไว้แต่ยามเลยอะสั่งไว้แต่ยามเลย
สรุป สรุป มันไม่มีใครคบเราไง
อ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะผู้ชายเขาสั่งสอนกันเอาไว้นะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะมีเล็กมีน้อยหมายถึงว่ามีกิ๊กหรือว่าแอบมีแฟนอีกคนนึงเนี่ยนะคะอย่าบอกให้ใครรู้จะดี
อ่า
แน่
กว่าแม้แต่เพื่อนสนิทของคุณเอง
อ่า
เพราะ รู้หลายคนก็ถือว่าไม่ใช่ความลับอีกต่อไปนะสิอ่าเขาคิดแบบนี้เลยอ่า
เออ สอนอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ผู้ชายนะบางทีนะมันอยากคุยอะ
นะคะ
อืม
ใช่
อยากโม้อะ
มัน
อืม
แบบนะอยากจะเออว่าเฮ้ย
อยากโชว์
ใช่
นี่คนนี้คนนี้คนนี้
อ่า
ค่ะ
ไงบางทีมันต้องมีหลุด
ใช่และประโยคต่อไปเนี่ยนะคะเขาเขียนใส่เอาไว้ในเครื่องหมายคำพูดเลยอยากจะฟังไหมจ๊ะ
อ่าอ่า
อ่าอะไรจ้ะ
จากอยากค่ะ
ถ้าจะหลอกใครให้ตายใจต้องหลอกแม้กระทั่งมิตรของเราด้วย
ค่ะ โอ้โห
บอกเพื่อนเลยเหรอ
อืมใช่ก็คือว่าหลอกหมดเลย
อืม
หลอกหมดเลยเก็บเป็นความลับหมดเลย
นี่
ค่ะ
เออ
นี่น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
อืม
นะคะแล้วเขาก็บอกอีกด้วยอีกหนึ่งข้อนะคะถ้าคิดจะโกหกแฟนโดยเอาชื่อของเพื่อนมาอ้างให้เลือกชื่อเพื่อนที่แฟนรู้จักแต่รู้จักห่างๆ
อ๋อ
ไม่สนิท
ไม่สนิทหรือนานๆเจอที
อืม
อืม
จะได้ไปล้วงแคะความลับของเราไม่ได้
อืม
หรือเจออีกทีนึงก็ลืมไปแล้วในสิ่งการกระทำที่ตุกติกน่าสงสัยที่เราได้ทำเอาไว้แต่
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าดีที่สุดทำอะไรห้ามให้ผู้หญิงเนี่ยสงสัยเด็ดขาดเพราะผู้หญิงเป็นเพศที่เหมือนมีพลังจิตติดตัวมาแต่กำเนิด วงเล็บ
ถูกต้องค่ะ
เพราะเมื่อเธอสงสัยอะไรเกี่ยวกับพวกเราแล้ว
อืม
มันมักจะถูกเสมอ
ถูกต้อง
เขาที่เขากลัวพวกเรามากแล้วเนี่ยอ่าจริงๆนะคะนี่แหละค่ะแล้วก็บอกอีกด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าทำผิดมาแล้วอย่า
อืม
ผิดแล้ว
สารภาพเด็ดขาด
แน่
อืมทำไมสอนกันอย่างนี้ล่ะ
เพราะ อย่าไปคิดเชียร์ว่าถ้าสารภาพผิดไปแล้ว แฟนจะยอมยกโทษให้เพราะยังไงมันก็เท่ากับว่าคุณได้หักหลังแฟนของคุณไปแล้ว
เออ
อืม
ผู้หญิงพอไม่ไว้ใจแล้วหนึ่งครั้ง
เออ
ต่อไปจะทำให้เธอจะซื้อความไว้วางใจจากเธอนั้นยากอ่า
อืม
ถูก
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ผู้ชายคิดเป็นยังไงคะฟังแล้ว
ก็นี่ไงคะมันเลยมีปัญหากันไปหมดทุกอย่างไงคะ <laughs> เพราะว่าหาทางออกกันแบบนี้คุณไม่ลองเปลี่ยนเกมบ้าง
เออ
ฟังแล้วอยากจะรู้ค่ะ
อะไรคะ
ค่ะ
ว่าใครเป็นคนเขียน
นี่แกเดินมาถึงนี่เลยนะเขาคงเขาคงบอกหรอกพี่
เอาอย่างนี้ค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะดิฉัน
เขาคงบอกหรอก
ดิฉันรู้ว่ากองบก อาร์ พี เอ็ม อยู่ชั้นสองแล้วค่ะตอนนี้
โอ้วันนี้ถูกบุกแน่
ถูกค่ะอยู่อยู่ชั้นเดียวกับร้านทำเล็บทำย่าค่ะ
ชั้นสองอะ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยววันนี้ดิฉันเอาอะไรไปปาให้ก็ได้ค่ะจริงๆ
เออเออเอาเอาอย่างนี้ถือซะว่านะคะผู้ชายจะเป็นยังไงก็ตามใช่ไหมคะโลกของเรานี่ก็มีอยู่แค่
ค่ะ
ค่ะใช
สองเพศก็รักกันไว้ดีกว่าอะไรที่อภัยได้นะคะจงอภัยเถอะอืมอะไรที่คิดน้อยได้ก็คิดน้อยบ้างเออ
่ ค่ะ เออ
ไม่ต้องไปคิดเยอะ
ไม่ต้องไปคิดเยอะ
มีกันไปเท่ากิ๊กอะชิวๆ
เออไม่ไม่ไม่
อ้าว
เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ต้องอยู่ด้วยความเคร่งเครียด
ยังไงดีอะ
เออ
ไม่ต้องอยู่ด้วยความสง
อ๋อ